สวัสดีครับ เอฟ ซี นติมีดเดินป่าครับ วันนี้มีมีดปาลังครับ นี่ครับ ขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบ เป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำมันครับ มาพร้อมกับด้ามไม้ไผ่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ชุดนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความยาวความกว้างนะครับ แล้วก็ความหนาบวกลบกันไปแค่นิดเดียวเองครับ นิดเดียวจริงๆนะครับ บวกลบครับ นิดเดียวจริงๆ เรียกได้ว่าเป็นงานถ่ายเอกสารออกมาเลยครับ เป๊ะๆครับ คือเราเอาเหล็ก พอทำเสร็จหนึ่งเล่มปุ๊บ เอาเล่มที่เล่มนั้นเป็นตัวอย่างแล้วมามาทาบกันครับ มาทาบ มาทาบเสร็จปุ๊บวาดแบบแล้วก็ตีชุดเดียวไปเลยนะ ชุดนี้ทำเสร็จมาสิบเล่ม แต่ว่าเอามาวางเรียงได้แค่เจ็ด สอง สี่ หก เจ็ดเล่ม อ่า เจ็ดเล่มนะครับ แม่สวยมากครับ มีดพร้อมด้ามไม้ไผ่นะครับ อ่า ราคา เก้าร้อย บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ เก้าร้อย บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทาง ไม่มีซองใส่มีดนะครับ สรุปแล้วนะครับ จุดอ่อนของน้าตีก็คือ ถ้าเป็นมีดทรงนี้ครับน้าตีทำซองไม่ได้เลยครับ ทำซองไม่เก่งนะ ทำซองไม่เก่งเลยเลยขอคนไหนที่สั่งทำซองมีดนะนะน้าตีขอยกเลิกนะครับ ในการทำซองมีดทรงปาลังทรงนี้นะครับ มันทำยากจริงๆ มันทำแล้วแล้วมันใช้งานได้ไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์หรือทำแล้วแล้วมันไม่สวย เพื่อนๆก็คงไม่อยากเสียเงินเพื่อทำซองเพิ่มนะครับนะ โอ้เสียดายมากนะ ฝีมือยังไม่ถึง พูดง่ายๆคือการทำซองฝีมือของน้าตียังไม่ถึงนะ เดี๋ยวมาดูขนาดนะครับ เล่มที่หนึ่งจนถึงเล่มที่เจ็ดกันครับ บวกลบกันนิดหน่อย แต่ว่าเพื่อนๆเน้นสังเกตเรื่องด้ามมากกว่าครับ ด้ามชอบด้ามเล่มไหนเลือกเล่มนั้นได้เลยครับ อ่ะ มาดูครับ นี่ครับ มีดปาลัง โคตรสวยครับ สวยจริงๆนะ โอ้โห ดูครับ สวยมาก เดี๋ยวมองมุมนี้บ้างอ่ะ นี่ครับ อื้อหือสวยจริงๆครับ มาดูความยาวครับ ความยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสาม นิ้วครับ สิบเอ็ดจุดสาม นิ้ว ส่วนที่กว้างที่สุดครับอยู่ที่ สองจุดห้า นิ้วครับ สองจุดห้า นิ้ว แหมซัดได้เต็มที่แล้วดูด้ามจับแบบหนาๆเลยครับ สันครับ สันมีดหนาอยู่ที่หกมิลครับนะ ดูด้ามจับนี่ที่น้าตีพูดเมื่อกี้ครับโอ้ดูท้ายเนี่ย เราจะเน้นท้ายแบบบานออกมานะ เวลาจับมันจะเนี่ย เวลาสไลด์มาถึงตรงนี้มันจะเพิ่มความมั่นใจ อ่า ตรงนี้ที่เห็นถักเชือกด้านในเป็นสแตนเลสนะครับ เป็นปลอกสแตนเลสแต่เราถักเชือกพันไว้ ดูตรงนี้เห็นสีขาวๆไหมครับเนี่ยครับ เราพันนะครับ พันเชือกรัดไว้ เพื่อความสวยงาม อื้อหือ จับแบบแน่นเลยครับ นี่น้ำหนักน่าจะอยู่ประมาณสักหกขีด นี่เล่มที่หนึ่งนะครับเอาเก้าร้อยบาทนะครับ ต่อไปครับเล่มที่สอง ดูครับสวยเหมือนกันเป๊ะเหมือนกันจริงๆความยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสาม นิ้ว ความกว้างอยู่ที่ สองจุดห้า สันหนา หก มิล เป๊ะ มาดูด้ามจับครับ สวย ใครพลาดชุดนี้ก็คงจะอีกนานเลยนะครับ ด้ามไม้ไผ่หายากนะหน้าฝนเนี่ยโอ้โหนะหายาก เป็นไม้ใหม่เป็นหน่อใหม่ที่มันแทงขึ้นมานะครับ ขนาดเท่ากันนะต่อไปครับเล่มที่สาม เหมือนกันเป๊ะ ความยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสี่ ครับ สิบเอ็ดจุดสี่ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดห้า สันหนา หก มิล หก มิลเนี่ยมันไม่ใช่ หก มิลแบบไล่ปลายนะครับ หก มิลแบบเท่ากันแต่มันตี slope มามันตี slope ไล่ไปเพราะมันเป็นงานตีมือนะครับนี่มันไม่ใช่งานเย็นเห็นรอยค้อนไหมครับ แล้วช่างตีดีมากดูครับดูความเรียบของผิว ตีเรียบกิ๊บเลยครับอืมนี่ครับ แม่ เอาดูด้ามเล่มนี้ครับสวยครับเหมือนกันนะครับด้าม เราพยายามจะทำเป็นทรงแบบนี้ครับ ดูแนวแนวแนวกว้างเห็นไหมครับหลัง หลังจะแอน มาแอนมาแล้วก็ พอแอนเสร็จปุ๊บมากระดกตรงนี้ครับ มากระดกตรงนี้แล้วก็ตกลงนะ นี่ทำให้เป็นทรงแบบมีมิติและมีเสน่ห์มากเนี่ยมีดปารังเล่มนี้ก็สวยนะเล่มที่สาม นะ เล่มที่สามนี่ก็สวย จับมันเต็มไม้เต็มมือดีครับ โอ้ สวยสวยสวยทุกเล่ม เล่มที่สี่ ความยาวของใบมีด สิบเอ็ดจุดสี่ ครับ กว้าง สองจุดห้า สันหนา หก มิลครับ เหมือนกันทุกเล่มจริงๆดูด้าม ที่เพื่อนๆเห็นความสูงความต่ำของปลายนี่นะครับที่มันไม่เท่ากันคือมันอยู่ที่ด้ามนะ อยู่ที่ด้ามเพราะว่าด้ามเนี่ยเราจะตัดด้ามให้มันตกลง ตรงอ่าตรงตรงท้ายบ้องนะครับตรงท้ายบ้องท้ายข้อครับตรงท้ายข้อ นี่ครับดูอย่างเล่มนี้ครับดูเหมือนสั้นแต่จริงๆไม่สั้นนะครับ นี่เล่มที่ห้านะครับ ความยาวอยู่ สิบเอ็ดจุดสี่ นะครับนี่เห็นไหมครับเท่ากันนะครับความกว้าง สองจุดห้า เท่ากันสันหนา หก มิลนะครับ นี่ ตัวนี้ด้วยที่เห็นไหมครับ ข้อมันอยู่ตรงนี้ ถ้าเราจะเอาข้อยาวเท่ากับเพื่อนๆเขาเนี่ยมันมันไม่ได้ เราต้องตัดอย่างน้อยเนี่ย ชิดข้อหรือเลยข้อมาอยู่ประมาณสักเซนเซนครึ่งนะครับ โดยประมาณ แล้วก็เป็นไม้ไผ่ตันด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย เนี่ยไม่มีรูเลยนะครับ เป็นไม้ไผ่ตันนะถ้าตรงนี้ตันนะนี่ก็ตันนี่ก็ตันนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ต่อไปครับ เล่มที่หก ความยาวใบมีด สิบเอ็ดจุดสี่ ความกว้าง สองจุดห้า สันหนา หก มิล เท่ากันเป๊ะ แต่แตกต่างที่ด้ามด้ามจะยาวเห็นไหมครับ เห็นตรงนี้ไหมครับ ตรงนี้เป็นคราบน้ำมัน เห็นตรงนี้ไหมครับเนี่ย เห็นไหม ถ้าเราจะเอาด้ามเท่านี้ มันไม่ได้นะ เพราะยังไงมันมันต้องอยู่ท้ายข้อ ข้อเนี่ยจะเป็นส่วนที่เซฟเรื่องทำให้ด้ามของเราไม่แตกนะครับ ถ้าเราตัดตรงนี้เมื่อไหร่ปุ๊บ ต่อให้เป็นไม้ไผ่ตันใช้งานนานไปนานๆนะครับ มันจะแตก มันจะแตกหรือไม่มันก็จะผุมันจะร้าวขึ้นมา แต่ตรงข้อเนี่ยมันเหนียวนะ ข้อเนี่ยอย่างเหนียวอย่างแข็งเลยครับ ข้อไม้ไผ่ สวยงามมาก เต็มไม้เต็มมือนะครับนะ เอาค่อยๆดูช้าๆนะครับ เลือกเล่มไหนก็ค่อยๆดูกันช้าๆครับ เล่มสุดท้ายครับ เล่มที่เจ็ด ความยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสี่ ความกว้าง สองจุดห้า สันหนา หก มิล เนี่ยผมถึงบอกว่าเป็นงานถ่ายเอกสาร เนี่ย ผมถึงบอกว่าเป็นงานถ่ายเอกสาร สวยมาก ดูด้ามครับ นี่เอา ค่อยๆดูกันช้าๆนะครับ ชอบเล่มไหนนะครับ ทักทายมาได้นะครับ ราคาเพียง เก้าร้อย บาทนะครับ พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับผม สวัสดีครับ